สวนลุงตุ้ม ช่องเขา เวลานี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ บรรยากาศครึมฟ้าครึมฝนนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังบันทึก อยู่ติดกับถนนสายเอเชียนะครับ ซึ่งเป็น ปากทางเข้าสวน ลุงตุ้มช่องเขานะครับ เราได้ทำการแผ้วถาง ให้เกิด ความ สะอาดนะครับเพื่อที่จะได้เห็นทิวทัศน์ ภายในสวนนะครับแล้วก็ ด้านหน้า ริมถนนใหญ่สายเอเชียนะครับเราก็มี น้ำตกน้อยนะครับเป็นน้ำตกน้อย ซึ่งอยู่ตรงหน้าสวนของสวนลุงตุ้ม นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ สามารถที่จะ ดูได้ในเวลานี้ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือบรรยากาศ ภายในสวนนะครับที่ ข้าวภายในสวนนะครับ มืดครึ้มเนื่องจากว่าสภาพอากาศนั้น เป็นสภาพปิดนะครับในวันนี้ ขอบคุณครับ